สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ คริสติน่า อากีล่าร์นะคะ วันนี้ตินามาถ่ายโปสเตอร์สำหรับคอนเสิร์ต Christina Kingdom ค่ะ ที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ พารากอนฮอลล์นะคะ ก็วันนี้บรรยากาศวันนี้ก็จะเป็น ตินากับบรรดา เขาเรียกว่าอะไรอะสาวกของตินานะคะ <coughs> ก็ภาพอย่างที่เห็นเสื้อผ้าก็แบบเบาๆนะคะ วันนี้เบาๆมากเลย จริงๆแล้วมันมี accessory เยอะมาก แล้วก็ แน่นอนวันนี้ก็มาได้มาเจอกับ พี่ๆสื่อมวลชนด้วย พี่ๆน้องๆสื่อมวลชน การเตรียมพร้อมตอนนี้เหรอคะ ก็ในส่วนของตินาก็จะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของ รูปร่างความแข็งแรงของร่างกายนะคะ เพื่อที่จะ โฮโชว์ได้ สามชั่วโมงค่ะ ก็สำหรับลูกๆของตินาทั้งหลายนะคะ งานนี้พลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าปังแน่ๆค่ะ ที่เคยมาในคอนเสิร์ต ยี่สิบ ปีตินานะคะ สนุกขนาดไหน ครั้งนี้เนี่ย มากกว่าแน่นอนนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ
เลิศเนาะ
ด้านนี้ค่ะ ได้เลยครับ ไปเลยค่ะ ดีค่ะ หนึ่งสอง ครับ ชงชง มองด้านนี้ด้วยค่ะ คอลลิ่งค่ะ คอลลิ่งด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้ค่ะ อ่า มาเลยค่ะ ดีค่ะ เออ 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 อีกนิดนึงค่ะ อ่า อ่า ได้ ค่ะ